สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับมื้อนี้ก็เข้าครัวครับ จัดเมนูอีกคือเก่าครับ มื้อนี้เฮ็ดน้ำยาขนมจีนครับ น้ำยาลาวปลาทูครับ ครับ ซุมนี้ก็ต้มสุกเรียบร้อยครับ มื้อนี้ก็สิเป็น หอมใบบักกูดครับ แล้วก็ นี่อยากพริกย่วงล่างครับมาทะลุยหนาครับ นี่ก็จะเป็นพริกแกงครับ ประมาณนี้ครับ ใส่พริกลงไปครับ ตำพริกให้แหลกเลยครับ ตามด้วยกระชาย ข่าตะไคร้ครับ ใส่ลงไปครับ ไปตำ ตามด้วยหอมแดงกระเทียมครับ ใส่ลงไปครับ ตามด้วยเนื้อปลาทูครับ ที่เราแยกก้างออกจากเนื้อเรียบร้อยครับ นำมาตำให้มันเข้ากันครับ กับเครื่องแกงที่เราตำแต่ก่อนหน้านั้นครับ ขุ่นดีขนาด ซ้ำนี่ก็ส่งกลิ่นหอมแล้วครับ เดี๋ยวนำเทลงหม้อไปค้างไฟครับ แล้วก็ไปเติมน้ำใส่อีกจักหน่อยครับ หม้อเริ่มเดือดแล้วครับ กะปรุงรสตามใจชอบครับ ผงนัวใส่ก่อนเลยอันดับแรก ปลาร้าครับ ใส่ลงไป เพิ่มความนัว น้ำปลา น้ำมันหอยครับ เพื่อความหอม และความกลมกล่อมครับ สูตรไผสูตรมันครับ เบิดพอดี น้ำตาลครับ นิดหน่อยครับ สำหรับคนมักครับ ครับ คนบาทเนี่ย หอมห่วยห่วยเลยบาทเนี่ย ซีมเบิ่งว่าแซ่บแล้วครับ โรยหน้าผักลงไปครับ ผักโรยหน้าลงไป ซ้ำนี่ก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ หอมห่วยห่วยเลยบัดนี้ มาครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ มาแซ่บๆกันครับบัดนี้ น้ำยาลาวปลาทูครับ กับผักสะแหน่หอมเข้ากันขนาดครับวันนี้กับบรรยากาศครับฝนกำลังตกครับ